สวัสดีครับผม เจอกันครับผมเช้านี้เช้าวันที่ 8 ตุลาคม 2563 8 หรือ 9 ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ครับผม ลืมวันลืมคืนไปทำงานไปด้วย วันนี้ก็มาอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรครับผมอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร วันนี้มาติดตั้งโซล่าเซลล์ครับผมอยู่ที่จังหวัดพิจิตร ก็พอดีมา ที่บ้านเจ้าของแกก็เป็น สวน ปลูกมะลิดอกมะลิครับผม ก็ถามแกว่ารายได้ดีไหมแกก็บอกโอ้รายได้ดีครับผมตอนนี้โลละ400นะครับเนี่ย โลละ400 บาทครับผมเนี่ย ปลูกมะลิที่ไว้ร้อยพวงมาลัยขายนั่นแหละครับผมเนี่ย ตอนนี้โลละ400เด้ครับผมมะลิเนี่ย แพงมาก ที่สวนอันนี้ก็ปลูกไม่เยอะแถวๆนี้ก็จะปลูกกันไม่ค่อยเยอะปลูกคนละไร่คนละ2 ไร่ปลูกไม่เยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาข้าวเนี่ยครับผมนาข้าว ทำนาปังนาปีกันทำตลอดปีตลอดชาติแล้วครับแถวจังหวัดพิจิตรเนี่ยทำนาปังนาปี ก็เจอปัญหาเยอะแยะครับผมน้ำท่วมแล้งมั่ง วันดีคืนดีก็น้ำท่วมครับผมอย่างตอนเนี้ยโอกาสที่น้ำจะท่วมสูงเนี่ยเพราะว่าข้างๆเนี่ยเป็นแม่น้ำยม ถ้าเขาปล่อยน้ำมาจากพิษณุโลกมาอะไรเจ้าของก็บอกว่าท่วมแน่ครับผมเนี่ยเขากำลังจะออกรวง ตอนนี้เนี่ยไม่ได้สูบน้ำลงนานะ สูบน้ำจากนาออกไปใส่คลองครับผมตอนนี้ ครับ ตรงนู้นทิ้งไปแล้วท่วมไปแล้วครับฝั่งตรงนู้น เหลือฝั่งนี้เจ้าของบอกว่าจะพยายามสูบออกให้ทันนะครับผม เดี๋ยววันนี้พาไปชมป่ามะลิหน่อยสำหรับคนไหนอยากจะ กำลังคิดจะปลูกกำลังคิดจะทำเนาะครับผมเนี่ย กำลังคิดจะทำดอกมะลิอยู่พอดีก็พามาชมเลยครับผมเนี่ย มะลิดอกตอนนี้โล400 บาทถามแกเมื่อวานเนี่ยโล400โอ้โหโล400ครับผม ถ้าถูกๆหน่อยก็โลละ70 บาทเจ้าของแกบอก นี่ ตรงนี้น้ำท่วมเลยนะบ้านแกในน้ำท่วม แกบอกว่าปลูกมะลิเป็นพืชที่ ทนการน้ำท่วมน้ำท่วมก็ไม่ตายนี่แกบอกพื้นที่ตรงนี้น้ำของแกจะติดแม่น้ำเนี่ยน้ำจะท่วม มะลินี่น้ำท่วมไม่ตายเด้อครับผมเนี่ย แล้วแกก็จะปลูกโกโก้เนี่ยครับต้นโกโก้นี่ สับไว้กับป่าไอ้ มะลิแกเนี่ยเดี๋ยวพอโกโก้ใหญ่สงสัยแกก็เอาโกโก้แล้วครับเนี่ยปลูกไปเยอะปลูกประมาณ100 กว่าต้นแล้วโกโก้นะ ต้นโกโก้ครับผม ก็บรรยากาศบ้านนอกเองครับผมเนี่ย วันนี้ก็มีโอกาสมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยก็มาตกเบ็ดด้วยตกปลาด้วยทำงานด้วยครับผมเรื่อยเปื่อยไป ทำงานอย่างเดียวมันเหนื่อยครับผมต้องอาศัยเล่นเด้งอะไรเด้งครับผม ทำชีวิตให้ผ่อนคลายครับผม ไปคิดแต่ ถึงแต่เรื่องเงินถึงแต่เรื่องหนี้สินมากมายก็ปวดหัวครับผมชีวิตไม่มีความสุข มาทำงานด้วยนู่นลูกน้องผมก็กำลังตกเบ็ดอยู่ตกปลาตกปลา ลงทุนซื้อเบ็ดไป 3,000 แม่วันนี้ ที่จริงซื้อปลาอิ่มไปเลยนะเนี่ยวันนี้ ครับผมแต่ว่ามันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งครับผม ความสุขอย่างนึงไม่หวังได้ปลาแล้วแค่ขอแค่ได้ตกกับปลากินก็มีความสุขแล้วนะครับผม อันนี้พื้นที่แกเนี่ยก็ติดกับแม่น้ำครับผมเนี่ยนู้นมองเห็นขาวภาพนู่นน้ำนะครับท่วมป่าเขาไปแล้วตรงนู้น ตอนนี้ก็ใช้เรือพายเรือเกี่ยวข้าวกันอยู่ อันนี้ก็วันว่างไอ้ไม่ไหววันว่างแล้วครับผมมาทำงานด้วยผ่อนคลายไปด้วยครับผมเนี่ย ตกเบ็ด เผื่อได้ปลาบึกสักตัวละ20-30 โล ก็จะได้ต้มวันเนี่ยตรงนี้เป็นป่าเยอะนะครับเมื่อวานผมมายืนดูนะโอ้ยพุด ตัวนึง20-30 โลว่ะตรงนี้ เป็นวังปลาเดี๋ยวตรงนี้ครับผม นี่ครับผมก็ถ่ายให้ดูอ้อมๆบรรยากาศเลยครับผมเนี่ย สำหรับคนไหนอยู่เมืองกรุงอยากเห็นบรรยากาศบ้านนอกเองนี่ครับผมเนี่ยแบบนี้เลย อย่าไปคิดอะไรมากมายครับผมกับการใช้ชีวิต ทำงานไปด้วย เที่ยวไปด้วยเล่นไปด้วยครับสลับ สับเปลี่ยนกันไปมาอยู่อย่างนี้แหละครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ นี่ก็เหมือนเดิมครับผมก็ฝากกดติดตามช่อง อำนาจโซล่าเซลล์เด้อครับผมพี่น้องคนไหนกดติดตามช่องฉันก็ซื้อหวยให้ถูกหวยครับผม มีเมียก็ให้เมียรักมีผัวก็ให้ผัวหลงครับผม ทำอะไรขอให้ประสบผลสำเร็จครับผมกดติดตามช่องผมนี่มีแต่ความรู้สาระดีๆครับผม มีแต่ประโยชน์ดีๆมาฝากกันครับผมไม่มีแกล้งทำไม่มีเฟกไม่มีแสดงละครให้ดูเด้อของผมเนี่ยถ่ายเรื่องจริงของจริง เอาแต่ว่าคนไหนเชื่อไม่เชื่อครับผม คนไหนเชื่อผมก็ทำตาม คนไหนไม่เชื่อผมก็ด่าผมไม่ว่ากัน ครับผม อย่างวันนี้ก็สวัสดีครับผม